สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะอูจะพาทุกคนไปดูนะคะ ความอ่าเจริญความแบบว่ามั่งคั่งของประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าถ้าประเทศไทยไม่เจริญ ถ้าประเทศไทยไม่รวยจริงอะทำสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่แตกต่างจากอ่าหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนนะคะ ก็คือทางต่างระดับเส้นทางอ่า อ่าอะไรทุกคนแยกต่างระดับอะไรต่างๆนะคะ ก็อ่าเส้นทางรถไฟ เส้นทางลอยฟ้าอ่าเส้นทางด่วนที่แบบมี ไม่ใช่แบบอยู่อยู่บนพื้นดินอย่างที่แบบ อูเคยเห็นมาแล้วก็อย่างเหมือนกับหลาย ๆ ประเทศนะคะ ก็คือ ทำทำเส้นทางบนพื้น คืออ่าเขาจะทำเป็นเสานะคะ เสาตอมอขึ้นแล้วก็จะทำเป็นเส้นทางรถอยู่บนเส้นทางรถอีกทีหนึ่งอะทุกคนก็คือแบบ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเขารวยจริง ประเทศไทยอ่ามั่งคั่งจริงนะคะ ถึงทำสิ่งนี้ได้นะคะ ก็คือการสร้างถนนนะคะ มันต้องใช้งบประมาณที่แบบเยอะมากๆ โดยเฉพาะการสร้างถนนที่แบบ เราเห็นในประเทศไทยก็คือประเทศไทยสร้างถนนที่อ่าอยู่บนถนนนะคะ ซึ่งมันต้องได้อ่าสร้างแบบว่าเสาตมด้วยนะคะ ซึ่งมันก็ใช้แบบว่างบประมาณที่แบบต้องแบบเยอะมากๆถึงจะสามารถสร้างได้นะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ อ่าจึงเป็นที่มานะคะของคำว่าประเทศไทยไม่รวยจริงทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวอูจะพาทุกคนไปดูคลิปนะคะ หรือเป็นเส้นทางรถของประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็ต้องขออนุญาตช่องของบาโบนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะติดต่อหาอูโดยส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อหาอูได้นะคะ โดยทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ ไอ จี ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนอูนะคะ หรือว่า support อูนะคะด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ก็สามารถกดได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่อยากกดปุ่ม Super Thanks หรืออยากจะให้อูโดยส่วนตัวก็สามารถทักมาหาอูได้เลยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นถนน หมายเลขสองนะคะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ อ่าชาวต่างชาติคนลาวไม่ว่าจะเป็นอ่าแล้วก็แบบ คนเวียดนามอะไรต่างๆนะคะ ที่ได้มาเห็นแล้วอึ้งแล้วก็ตะลึงกับเส้นทางรถ การพัฒนาการคมนาคมนะคะของประเทศไทยนะคะทุกคนซึ่งเราเห็นแล้วก็รู้ได้เลยว่าประเทศไทยแบบเจริญมั่งคั่งขนาดไหนนะคะ ถึงแบบทำสิ่งนี้ได้ทุกคนดูแบบแต่ละเสานะคะคือ มันแบบใหญ่มากๆนะทุกคน แล้วซึ่งเสาเสาหนึ่งอะทุกคน งบประมาณในการทำเสาเสาหนึ่งอะ มันไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนมันต้องแบบเยอะมากๆแล้วก็ ที่สำคัญคือมันไม่ได้แบบแค่สั้นๆอันนี้คือแบบยาวแบบยาวเหยียดเลยอะทุกคน เป็นถนนอ่า ต่างระเป็นถนนอะไรทุกคนถนนลอยฟ้ามาที่เขาเรียก แล้วก็ยังมีอีกแบบเยอะๆนะคะที่เราเห็นในแบบหลายๆคลิปนะคะก็คือ จะเป็นถนนแบบต่างระดับบ้างถนนเส้นทางด่วนอะไรนี้บ้างนะคะ ซึ่งถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะก็จะไม่ค่อยเห็นเยอะแต่ถ้าถามว่ามีไหมก็คือมีนะคะแต่ถ้าเป็นในกรุงเทพแล้วนะคะ คือแบบอึ้งอะทุกคนคือ ประเทศไทยเขาแบบสร้างอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นแบบเส้นทางรถอะไรต่างๆแล้ว หลายๆคนน่ะนะคะอาจจะคิดว่า เฮ้ยทำไมประเทศไทยถึงแบบสร้างถนนทางตลอดนะคะสร้างไม่หยุดที่จริงอ่าถนนหนทางประเทศไทยก็กว้างอยู่แล้วนะคะทำไมต้องทำอีกต้องสร้างอีกมันคือการเป็นเหมือนการแบบว่าพัฒนาประเทศไทยนะอีกอย่างหนึ่งนะคะคือประชากรประเทศไทยอะคือมันมันเยอะนะคะแล้วก็การใช้รถรางพาหนะมันก็เยอะ ไปด้วยนะคะซึ่งใช่นะคะที่แบบเส้นทางรถประเทศไทยมันอาจจะกว้างแต่ว่า มันก็ไม่แบบสะไม่อะไรทุกคนไม่แบบพอใช้นะคะก็คือถ้าแบบ อย่างที่เราดูหนังนะคะโอเห็นในหนังนะคะก็คือถ้าจะไปทำงานอะไรนี้คือถ้ารถติดนี่คือแบบ ต้องแบบใช้เวลาแบบนานมากๆนะคะเพราะว่ารถมันเยอะอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นแหละค่ะจึงเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ประเทศไทยเขาสร้างถนนอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ถนนทุกสายที่เขาสร้างมาไม่ใช่แบบว่าเออสร้างมา แค่แบบเลนเดียวเลนไปแล้วก็เลนกลับนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนสังเกตอยู่ดูจากอันนี้นะคะก็คือข้างๆทางอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอ่าเลนกลับนะคะแล้วก็อีกฝั่งนี้ก็คือเป็นเลนไปแล้วก็แต่ละเลนนี่คืออย่างน้อยคือจะมีสามช่องนะคะทุกคน คือสามช่องสี่ช่องห้าช่องนะคะ จะเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องไปนะคะทุกคนซึ่งนะคะมันก็สะดวกสบายในการขับขี่รถนะคะในการที่แบบใช้เส้นทางรถนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่พัฒนาการที่แบบประเทศใดประเทศหนึ่งที่พัฒนาทางด้านอ่าเส้นทางรถนี่นะคะมันมันถือว่าเป็นการพัฒนาแบบ ประเทศไปทุกคนแบบสังเกตดูนะคะก็คืออูสังเกตดูจากแบบที่บ้านของอูแล้วก็แบบบ้านของ อ่าเพื่อนๆนะคะ อาจจะไม่มีแบบเส้นทางดีขนาดนี้ แต่ว่าถ้าบ้านไหนอ่ะมีเส้นทางรถไปถึง บ้านนั้นจะเจริญมากกว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งอูได้เห็นได้เลยก็คือที่บ้านของอูไม่มีเส้นทางรถนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่มีไฟฟ้านะคะ แล้วบ้านอีกแบบหมู่บ้านหนึ่งอะทุกคนมีเส้นทางรถถึงมีไฟฟ้าถึง ก็เจริญกว่า ส่วนบ้านของอูอะไม่มีอ่าไฟฟ้าแล้วก็เส้นทางรถไม่ถึง ก็ความเจริญก็น้อยกว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็ยากนะคะ ไม่ว่าเราจะทำผลผลิตอะไรนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะอ่าเอาไปขายได้ หรือถ้าเอาไปได้ก็เอาไปทางน้ำนะคะ ซึ่งทางน้ำนะคะการใส่เรืออะไรต่างๆ มันก็จะอ่าไม่ค่อยสะดวกมากกว่าการใช้แบบว่ารถนะคะทุกคนซึ่งนะคะมันก็ทำให้แบบบ้านหมู่บ้านนั้นน่ะไม่เจริญแบบไม่แบบคนในหมู่บ้านน่ะไม่ไม่อาจจะไม่มีตังค์ใช้นะคะ เพราะว่าไม่มีธุรกิจทำอะไรอย่างนี้นะคะไม่มีอาชีพทำนะคะทุกคนก็การทำไร่ทำสวนอยู่หมู่บ้านหมู่บ้านของอูก็เหมือนกันก็คือทำแบบว่าพอกินพอใช้ไม่ได้ทำขายนะคะ ไม่ทำไม่ได้ทำขายเป็นอาชีพนะคะทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิโอ้โหสุดยอดมากทุกคนประเทศไทยไม่รวยจริงทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเจริญนะคะของประเทศไทยนะคะ คืออูอะดูจากหลาย ๆ คลิปเลยนะคะ ก็คือเห็นแบบชาวต่างชาติอะที่แบบบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยประเทศไทยมันก็ไม่ได้อ่าไม่ไม่แบบเจริญอะไรขนาดนั้นนะคะ แบบที่ตัวเองไม่ได้เห็นกับตา แต่พอได้มาเห็นกับตาเท่านั้นแหละทุกคนแบบอึ้งนะคะ กับความเจริญของประเทศไทย กับความเจริญทางด้านอ่าเส้นทางรถทางด้านการคมนาคมต่างๆนะคะ ประเทศไทยไม่ใช่ว่าจะมีแค่แบบทางด่วนอะไรอย่างนี้เฉยๆนะคะ ทุกคนจะมีเป็นอ่าทางรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าที่ประเทศไทยไม่ใช่ว่ามีแค่สายเดียวนะคะ คือมีหลายสายมากไม่ว่าจะเป็นสายสีชมพู สายสีส้ม สายสีเหลือง คือคือมีมีเยอะมากๆอะทุกคน ซึ่งการแบบทำแบบนั้นนะคะ ก็จะเป็นการแบบดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือค่ารถไฟแบบถูกมาก คือจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อูทำนะคะ ก็คือค่าตั๋วรถไฟอะทุกคนสองบาท คือมันถูกมากๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้แบบว่ารถอ่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ในการไปทำงานก็คือขี่รถไฟไปแล้วก็คือจบนะคะ ถ้าแบบไม่ไกลสักเท่าไหร่ก็เดินเอานะคะ เพราะว่าการที่แบบขี่รถจักรยานอ่าขี่รถอ่ามอเตอร์ไซค์หรืออะไรถ้าถ้ารถติดนี่คือมันก็ต้องรอนานนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้แบบ อ่า ประชาชนนะคะ แบบสะดวกสบายให้กับประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันในการแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นต่างๆนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบอย่างอูนะคะทุกคนก็คืออูไปทำงานอะขี่รถไปนะคะ ก็ประมาณ แปดเก้า นาทีนะคะ แต่ว่าอูอะขี่รถว่าอ่าเร็วนะคะ ก็คืออูยอมรับเลยคือตอนนี้แบบขี่รถเร็วนะคะ ก็คือจะไปถึงที่ทำงานก็ประมาณ หก นาทีหรือว่า เจ็ด นาทีประมาณนี้นะคะ ก็ เอ่อใช้แบบว่าน้ำมันรถอะทุกคน แต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์นะคะ เอ่ออาทิตย์หนึ่งใส่น้ำมันรถครั้งหนึ่งแล้วก็ อ่าใส่ครั้งหนึ่งก็ประมาณร้อยบาทนะคะ แล้วก็เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ก็ตกอยู่ สี่ร้อย บาทนะคะทุกคน ซึ่งมันก็ เยอะเหมือนกันนะคะเฉพาะแบบว่าค่าน้ำมันรถนะคะทุกคน แต่อันนี้นะคะก็คือ ก็คือวันละสองบาททุกคน ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ ถ้า อ่าสิบวันก็ยี่สิบบาทอย่างเงี้ย คือมันถูกมากๆอะทุกคน โอ้โห ดูดิ สวย สวยมาก คืออูอยากแบบไปสัมผัสด้วยตาของอูเองอะทุกคน แบบ อยากไปดูในความอลังการของประเทศไทย แต่นั่นแหละอูก็ก็ต้องไปอะให้ได้นะคะ คือต้องไปแน่นอน แต่ว่าก็การันตีไม่ได้นะคะว่า จะเป็นอ่าเดือนไหนหรือปีไหนนะคะ ก็คือจะมี เอฟ ซี หลายๆคนมากๆนะคะ ที่แบบคอมเมนต์มาถามอูนะคะว่า อ่าสาวอูอยากไปเที่ยวประเทศไทยไหมอะไรอย่างนี้ก็อยากไปนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่ทำให้แบบอูไม่สามารถไปได้นะคะ คืออยากไปแบบอยากไปมากๆอยากไปสุดๆเลยตอนนี้ แต่ว่าก็ยังมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่แบบ อืมทำให้ไปไม่ได้ก็ก็รอดูนะคะ ก็อูก็แบบคิดไว้นะคะ ไม่ไม่ถึงขั้นกับวางแผนไว้ แต่ก็แต่ก็แบบคิดไว้นะคะ ว่าจะเป็นปีหน้าอีกสองปีข้างหน้า หรือว่าอีกปีหนึ่งข้างหน้านะคะ อูแบบอยากจะไปทำงานที่ประเทศไทยนะคะ อยากไป อ่าอยู่ประเทศไทยนะคะ คือถ้าถามว่าอยู่ที่ประเทศลาวมันได้เงินเดือนแบบ เยอะไหมนะคะ ก็คืออย่างที่เรารู้กันนะคะ มันไม่เยอะแต่ว่ามันก็ คือแบบ แค่แบบเงินเดือนออกมา แล้วก็ใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็คือหมดนะคะ บางเดือนก็ไม่พอนะคะทุกคน นั่นแหละก็มันก็ยากนะคะที่แบบเราจะ เอ่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราหาไปใช้จ่ายไปใน อ่าชีวิตประจำวันนะคะ มันเหมือนแบบเราไม่มองไม่เห็นอนาคตของเราเลยว่าอนาคตของเราเป็นยังไง ถ้าวันนึงเราทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอา อ่าตังค์จากที่ไหนมาใช้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ค่ะก็มันเหมือนแบบว่า เราไม่ไม่ไม่รู้ว่าอนาคตของเราอ่ะจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ไปแล้วอนาคตของเราอ่ะเราจะสามารถแบบ แบบมีบ้านนั่นแหละทุกคนความคิดของแต่ละคนนะคะ หรือแบบความฝันของแต่ละคนก็อยากจะมีบ้านมีรถอยากจะเลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่แต่ในจุดๆนี้ทุกคนก็คือทำงานไปแต่ละวันใช้จ่ายไปแต่ละวันก็คือเงินก็หมดไปนะคะ แต่ละเดือนแต่ละเดือนคือบางเดือนก็ไม่พอใช้อะไรอย่างนี้ แล้วอนาคตของเราอ่ะจะจะจะเป็นยังไงทุกคนนะ อูก็คิดนะคะว่าเฮ้ยถ้าเราทำแบบนี้ไปแล้ววันหนึ่งอ่ะถ้าแบบเราทำงานไม่ได้แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่าย ใครจะมาเลี้ยงดูเราอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้อ่ะคืออายุของอูก็เพิ่งแค่แบบยี่สิบเข้ายี่สิบเอ็ดนะคะ ถ้าเดือนอ่า กันยานะคะ จะมาถึงนี้ก็ยี่สิบเอ็ดปีนะคะอูก็คิดว่าอายุกำลังประอายุกำลังแบบวัยนี้ก็คือเราก็ควรที่จะ ทำทุกทางเพื่อเราจะสร้างรายได้ได้นะคะ เพื่อเราจะมีอาชีพติดตัวนะคะ เพื่อว่าอนาคตของเราอ่ะเราจะ ไม่แบบว่าไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอย่างนี้นะคะ ก็คือโอตั้งเป้าหมายว่าอยากจะมี อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่แบบเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของโอจนถึงตอนนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้โอมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบติดตามแล้วก็รับชมคลิปของอูนะคะ ก็คือโอแบบดีใจมากๆนะคะ ที่แบบมี เอฟ ซี หลายๆคนที่แบบชอบในสิ่งที่อูทำนะคะ แล้วก็ทำให้การทำ YouTube เนี่ยเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งให้กับอูนะคะโอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะที่จะอยู่กับโอแบบนี้ไปนานๆนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะโอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย